สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เศร้านุ้ยจะพาทุกคนมาเที่ยวทะเลน้อยนะคะ
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย นะคะ สาวนุ้ยจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมพระตำหนักของสมเด็จพระเทพพร้อมกับล่องเรือแลนกทุ่งบัวแดงนะคะ เป็นนกที่อพยพมาจาก ไซบีเรียค่ะทุกคน
นี่ค่ะ เศร้านุ้ยจะพาทุกคนทัวร์นะคะ วันนี้ นี่นะคะจะกว้างมากเลยค่ะ ทุกคน นี่คือนกนะคะ ไม่ใช่ไก่ บินไปและค่ะหนึ่งตัว ทุกคนว่านกอะไรคะเนี่ย ตัวสี น้ำเงินปนดำนะคะ มีง้อนสีแดง หน้าสีแดง เดินมาเกี่ยวพาราณสีสาวแล้วนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะเป็น อ่าสาวนุ้ยจะเดิน สะพานปูนนะคะ ไปที่ทำนักของสมเด็จพระเทพค่ะ จะกว้างมากเลยนะคะ เมื่อกี้สาวนุ้ยเดินไปฝั่งโน้นนะคะ มันจะเป็นบ้านพักของข้าราชการเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยนะคะ ส่วนอันนี้ จะถอดมาเป็นตำหนักเดียวนะคะ อยู่กลางทะเลน้อยเลยของสมเด็จพระเทพค่ะ สัญลักษณ์ก็คือจะมีธงประเทศไทย แล้วก็สัญลักษณ์ของธงสีม่วงประจำวันเกิดของสมเด็จพระเทพนะคะ นี่จะเป็นจุด พักนะคะ เป็นจุดพัก ที่กลางทะเลน้อยค่ะสาวนุ้ยเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็อยู่ กลางทะเลน้อยเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ร่างด้านหน้านี้ก็จะเป็น ร่างของสมเด็จพระเทพนะคะ คือร่างนี้ค่ะ เวลาพระเทพเสด็จมาจังหวัดพัทลุงก็จะมาพักที่ตรงนี้นะคะ ก็คือจุดของรับรองของสมเด็จพระเทพโดยเฉพาะค่ะ นี่นะคะ เป็นเขตประตำหนัก เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมสาวหนุ่ยไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือ ตำหนักของพระเทพค่ะ